สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์กับที่นี่เลยฮะอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพครับเขาเพิ่งได้รับเลือกเป็นมรดกโลกแห่งใหม่ของไทยกันด้วยนะครับแล้วก็ทราบมาว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากๆโดยเฉพาะกลุ่มสูงวัยครับชื่นชอบที่จะมาท่องเที่ยวที่นี่แต่คราวนี้ก็มีคำถามที่หลายคนถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดฉันสูงวัยโดยเฉพาะยิ่งอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมาเที่ยวที่นี่จะมีการอำนวยความสะดวกอย่างไรกันบ้างจะลำบากไหมจะไปเดินดูที่ต่างๆเนี่ยจะทำอย่างไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเป็นนักท่องเที่ยวสูงวัยคนหนึ่งครับและพาทุกท่านเนี่ยไปดูกันเลยว่ามีความสะดวกอย่างไรที่บ้างอ่ะเดี๋ยวตามไปดูกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับคุณนิกนะครับคุณนิกทำหน้าที่อะไรอยู่ตอนนี้
เอ่อเป็นผู้ช่วยนักโบราณคดีประจำอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพแห่งนี้ครับ
อ่าครับผมวันนี้ผมบอกคุณแล้วว่าผมจะจำลองว่าผมเป็นนักท่องเที่ยวสูงวัยคนหนึ่งหกสิบปีขึ้นไปถ้าเกิดมาที่นี่สิ่งแรกที่เขาจะได้รับคืออะไรครับ
ครับผม ก็หนึ่งก็คือจะ อ่าไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับผมยี่สิบ
อ่า
บาท อันนี้ก็จะจะฟรีนั่นเอง
ยกเว้นให้เลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่อายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะครับคราวนี้ก็เป็นคำถามว่าอ่ะโอเคตอนนี้เนี่ยน่ามาเที่ยวแล้วเพราะว่ายกเว้นค่าธรรมเนียมแต่ข้างในเนี่ยในอุทยานเนี่ยโอ้โหพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยคราวนี้เราจะมีการอำนวยความสะดวกให้เขาไงกันบ้าง
ใช่ ก็สำหรับถ้าเป็นผู้สูงอายุนะครับหรือว่าเป็นผู้พิการเนี่ยก็คือเราจะมีรถไฟฟ้านะครับให้บริการก็คือมันจะชานมันจะเตี้ยหน่อย
ครับ อ่า อ่า อ๋อสาเหตุที่ใช้รถไฟฟ้าเพราะว่าจะเตี้ยกว่ารถรางการก้าวขึ้นต่างๆสะดวกกว่าเดี๋ยวไปดูกันเลยไหม
นะครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับ
ว่ารถรางเป็นอย่างไงนะเพื่อให้คุณคุณเนี่ยได้เห็นว่า ความแตกต่างนะครับระหว่างในส่วนของรถรางนะฮะแล้วก็รถไฟฟ้าเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็เห็นทางเดินอันนี้ก็คือผู้สูงอายุที่ วีลแชร์มา
วีลแชร์ ใช่ครับ
เราก็มีเส้นทางด้วยนะ
ครับผม
มีเส้นทางสำหรับวีลแชร์กับผู้สูงอายุมาด้วยได้ด้วยเนี่ยนะครับก็
ครับ
สะดวกนะถือว่าเป็นเส้นทางที่ทำรองรับไว้แล้วนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับอ่านี่ฮะคุณผู้ชมครับนี่คุณนิกอันนี้คือในส่วนของอ่ารถรางที่เป็นไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ที่จะ เราก็จะสงวนเอาไว้ให้บริการกับผู้สูงอายุ
อ่ะ นี่
หรือว่า
คุณผู้ชม
อ่า ผู้พิการนะครับ
จะให้เปรียบเทียบกันนะด้านนู้นเนี่ยเป็นรถรางที่เป็นแบบปกติเลยนะครับจะเห็นว่ามันสูงมากนะคือผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะไม่ถนัดนะครับในการที่จะก้าวขาขึ้นแต่อันนี้คือง่ายหน่อยนะครับคือจะเตี้ยกว่านะฮะแล้วก็ความนิ่มของรถก็จะมีเยอะกว่าด้วย
ครับผม
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าถ้าเกิดมาแล้วขึ้นรถรางแล้วเนี่ยนะครับจะไปท่องเที่ยวจุดไหนอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวให้คุณนิกเนี่ยคอยบรรยายให้เรารับความรู้ไปด้วยกันนะฮะอ่ะคุณนิกเชิญครับ
ได้ครับผม ครับ
อ่ะมีผู้สูงอายุหนึ่งคนแล้วนั่งรอสวัสดีครับคุณป้านี่คุณป้ามานั่งกับเราด้วยนะฮะวันนี้อ่ะเดี๋ยวคุณนิกครับเชิญอ่ะนั่งนี้กันเลยฮะ อ่ะตอนนี้นะฮะก็อยู่บนรถรางที่เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับจุดนี้คือเป็นจุดแรกเลยครับคุณนิกที่เราจะไปด้านใน
ใช่ครับ หรือว่า เอ่อ ผู้สูงอายุท่านใดเนี่ย ถ้าอยากที่จะไปชม
อืมอืม
ในส่วนของอาคารศูนย์ข้อมูล
อืมอืม
นะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยก่อนก็สามารถที่จะบอกพี่
ครับ นี่ ครับผม
อ่า คนขับได้นะครับ
อ่า
เพราะว่าบางทีเนี่ย เอ่อ เข้าไป อ่า รับรู้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆ
ครับครับอืม
ก่อน ก่อนที่จะเข้าไป
ครับผม
แต่ก็เป็น ก็เป็นการดี
อ่าครับผมแต่ก็คือทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดนั่งรถรางแบบนี้เนี่ยก็จะมีอย่างคุณนิกเนี่ยก็จะคอยบรรยายให้ความรู้ไปด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม อ่า ก็จะมี อ่า พี่คนขับนะครับพี่คนขับเนี่ยก็คือเขาก็สามารถที่จะอธิบายได้อย่างคร่าว
ครับ อ๋อ ครับผม
ๆ แล้ว
อืมอืมอืม
นะครับ
ครับผมก็คือระหว่างทางที่ไปเนี่ยต้องเห็นว่าบรรยากาศคือมันกว้างมากๆนะกับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับณตอนนี้เราเห็นว่านักท่องเที่ยวเนาะทั้งน้องๆเองอะไรเองเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะเนาะตั้งแต่ที่หลังจากที่เราประกาศขึ้นเป็นมรดกโลกเนี่ยได้รับความสนใจเยอะขึ้นเลยไหมฮะ
เยอะขึ้นครับเยอะขึ้น
อืม ครับผม
มาก
ก็คือเราเที่ยวแบบพลิกโฉมเลยนะคือแบบเยอะกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนคือเงียบมากนะครับแต่ตอนนี้ก็คือได้รับความสนใจและที่ผมบอกเกริ่นกับคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุเราจะเห็นว่าเป็นกลุ่มที่เขาน่ารักแล้วก็มาท่องเที่ยวกันเยอะมาก
ๆ ใช่ๆ ใช่ครับ ใช่
เราเคยถามเขาไหมครับว่าทำไมเขาถึงชอบมาที่นี่
ก็หนึ่งก็คืออาจจะไม่ไกลจากกรุงเทพอะครับก็ที่นี่ก็
อืม
สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรจากกรุงเทพ
อืมๆๆครับผม
มันก็สามารถที่จะไปแบบเช้าเย็นกลับได้
อืม ครับผม อะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ ที่มีผู้สูงอายุเนี่ยเขาชื่นชอบที่จะมาท่องเที่ยวกันนะ และก็ความน่ารักของเขานะ วันนี้เขามาเนี่ย เขาจะมีการใส่เสื้อแบบเป็นทีมเนาะ ใส่เสื้อเป็นทีมสดใสแบบน่ารักนะครับ แล้วก็มีการอำนวยความสะดวกครับของที่นี่นะครับ อะ ตรงนี้นะครับที่เรากำลังจะผ่านจุดแรกนี่คืออะไรเอ่ย?
จุดแรกตรงหน้านี้นะครับก็คือกลุ่มโบราณสถานกลางเมืองขนาดใหญ่นั่นเอง
ครับ
นะครับก็จะประกอบไปด้วยโบราณสถานปรางสองพี่น้องโบราณสถานเขาข้างในแล้วก็โบราณสถานปรางสีเทพ
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าจุดแรกที่รถรางเนี่ยจะพาเราไปรับชมนะครับก็คือหลุมขุดค้นทางโบราณคดี
อือๆ ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั่นเองนะครับก็คือจะไปรู้จักเมืองโบราณสีเทพในยุคเริ่มแรกนะครับยุคเริ่มแรกตอนที่มนุษย์เนี่ยเขาเข้ามาตั้งบ้านเรือนถิ่นฐานอยู่ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้
อา อือ ๆ ครับ
นะครับเป็นจุดแรกก่อนนะครับ
อ๋อคืออันนี้เราขุดค้นกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
จริงๆแล้วเนี่ยเมืองโบราณสีเทพครับมีการดำเนินงานทางโบราณคดีมาตั้งแต่ปีประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับแล้วก็มีการจัดตั้งเป็นอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพเนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
อา ๆ ๆ ๆ ครับๆอืม
นะครับแต่ว่าสี่ปีถัดมานะครับก็คือพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยเป็นปีแรกที่เรามีการค้นพบการฝังศพของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกในพื้นที่เมือง
ครับ อืมครับ อาๆ
แห่งนี้นั่นเองนะครับ
ๆๆโอ้เดี๋ยวเราจะให้ ได้เห็นกันด้วยนะครับ
ใช่
ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะที่ทำให้เหมือนว่า
นะครับ
ชื่อเสียงของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ยมีชื่อขึ้นมาเลยหลังจากที่ขุดค้นตรงนี้ใช่ไหมครับ?
ก็เป็นเป็นประชากรกลุ่มแรกดีกว่าครับเขาเป็นประชากรกลุ่มแรกที่เขาเข้ามาตั้งบ้านเรือนถิ่นฐานอยู่ในบริเวณพื้นที่
อือ ๆๆ อืม ครับ
เมืองโบราณสีเทพแห่งนี้
อืม
นะครับก่อนที่จะเป็นบ้านเมืองเป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่ครับผมก็เอ่อก็จะเป็นชุมชนเกษตรเอ่อยุคเกษตรกรรมขนาดเล็กๆกันก่อนนะครับรู้จักในการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์
ครับ ๆ อืม ครับ
นะครับแล้วก็รู้จักในเอ่อมีการติดต่อกับวัฒนธรรมภายนอกนั่นเองนะครับ
ครับอา
ก็การติดต่อกับวัฒนธรรมภายนอกผ่านจากการค้าขายเนี่ยมันก็ทำให้บ้านเมืองนะครับ
ครับ
เจริญพัฒนาขึ้นนั่นเองนะครับจากชุมชนขนาดเล็กไปสู่ชุมชนเมืองขนาดใหญ่
อืมครับผม อา ครับ คุณนิดครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรามาเที่ยวที่เนี่ยครับ ต้องใช้เวลา แต่ละจุดต่าง ๆ เนี่ย รวมแล้วทั้งหมดเนี่ย ควรจะมีเวลาให้กับที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ย ประมาณสักกี่ชั่วโมง อะไรยังไงดี?
ก็ถ้าในส่วนของอุทยานตรงด้านนี้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
อืม
นะครับ
หนึ่ง ชั่วโมงก็สามารถที่จะนั่งรถราง แล้วก็ดูสถานที่ต่าง ๆ เนาะ ให้กับผู้สูงอายุเนี่ยได้โดยรอบได้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
อา ครับ นอกจากนี้แล้วครับ อีกอย่างหนึ่ง ปัญหาอย่างหนึ่งของผู้สูงอายุ ก็คือต้องถาม ก็คือในเรื่องห้องน้ำ
ครับ
เนาะ เพราะผู้สูงอายุเนี่ยจะเข้าห้องน้ำบ่อย
ครับ
แบบนี้เนี่ยในอุทยานของเราเนี่ยมีการปรับปรุงพัฒนาห้องน้ำอย่างไรบ้างอะครับ?
ใช่ก็มีทั้งในในส่วนของห้องน้ำลานจอดรถนี่ก็จะมีห้อง
อืม
สำหรับเอ่อผู้พิการนะครับสองห้องก็
อาๆ อา
ถ้าท่านใดไม่ไม่สะดวกที่จะเข้าห้องน้ำอ่าปกติเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้ตรงนั้นได้
ครับๆอืม
แล้วก็ตอนเนี้ยก็คือเราก็จะปรับปรุงในส่วนของห้องน้ำในส่วนของโซนกลางเมืองนี้อีกด้วย
ๆ อืม ๆ ครับผมเพื่อให้รองรับด้วยเนาะอานะฮะ
นะครับ ใช่ครับผม
เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมครับว่า ที่เนี่ยผู้สูงอายุเขาก็ <tsk> ชื่นชอบนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางฮอตฮิตนะในปีนี้เลยนะที่ว่าต้องมาเที่ยวกันนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่เกษียณอายุราชการ เกษียณอายุการทำงานต่าง ๆ เนี่ยนะครับ ก็ชื่นชอบที่จะนัดกับกลุ่มเพื่อนเนาะ แล้วก็มาท่องเที่ยวกันนะครับ อันนี้คือเป็นส่วนของอาคารแรกเนาะที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้อะนะครับ
ใช่ครับหลุมขุดค้นทางโบราณคดีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ
อา ครับผม นี่นะครับเราจะเห็นนี่บรรยากาศนะ มีผู้สูงอายุเที่ยวกันจริง ๆ ด้วยนะตอนนี้นะ แล้วก็มีทางขึ้น ทางขึ้นนี่ก็อำนวยความสะดวกนะ เป็นทางที่แบบสามารถรถวีลแชร์อะไรต่าง ๆ เนี่ย ก็สามารถขึ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งปลูกสร้างที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุด้วยนะครับ เที่ยวได้สบายนะจริง ๆ แล้วเนี่ยในแต่ละที่นะครับ ที่เขามีการแวะให้ผู้สูงอายุเนี่ยไปดูกันเนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นหลุมขุดค้นนะครับ ที่มีในส่วนของโครงกระดูกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันไหม อ่ะ พาผู้ชมไปดูกันนะครับว่าข้างในเนี้มีอะไรกันบ้าง อ่ะ ไปดูกันครับ
ทั้งหมด ห้า จริงๆ ทั้งหมดเราเรียกว่าการฝังศพครั้งที่สอง หรือ secondary burial มันจะเป็นมันเป็นประเพณีในการปลงศพแบบโบราณในในวางร่างฝังร่างธรรมดานี่ก็ก็เรียกครั้งที่หนึ่งธรรมดาเหมือนปกติตามที่เราเข้าใจกันเลยนะ
ครับคุณผู้ชมครับ ระหว่างที่เราดูเนี่ยก็เห็นกลุ่มนะฮะ กลุ่มวัยรุ่นนะฮะ ที่มาเที่ยวชมพอดีอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้มาจากไหนกันครับ
มาจากเชียงรายครับ
โอ้มาจากเชียงรายเลยนะฮะ
เชียงราย
ทำไมถึงสนใจที่มาที่นี่
ก็มี อ๋อ เห็น อ่า
ของเก่าแก่อยากจะมาเที่ยวดูค่ะ
อ่าครับผม
อือ ค่ะ
แล้วหลายคนเนี่ยเขากลัวว่าแบบสูงวัยแล้วพอมาเที่ยวจะลำบาก เป็นไงลำบากไหมมาเที่ยวที่นี่
ไม่ลำบากค่ะ
น้องเขามีการอำนวยความสะดวก
เขาบริการดีค่ะ
อืม
นั่งรถรางมา
อ่า นี่แหละฮะ นี่คือเป็นเสียง
เห็นว่าเห็นเห็นมีว่าเป็น มรดกโลกแล้ว
โลก
อ่า
ถือ
ค่ะหาไม่
ก็เลยสนใจมากัน มากันเยอะไหมครับวันนี้
สนใจ มาสิบกว่าคน
มากันสิบกว่าคน
โอ้โหสิบกว่าคนเลยจากเชียงรายนะฮะเฉลี่ยแล้วอายุเท่าไหร่กันที่มาวันนี้
ครับ ผมเจ็ดสิบสอง
หกสิบกว่า
เจ็ดสิบสองยังแข็งแรงอยู่เลย หกสิบกว่า
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดนี่ฮะ นี่ก็คือมาท่องเที่ยวกันและนี่ยืนยันหลักเสียงแล้วนะครับว่ามาเที่ยวที่นี่คือเขามีการอำนวยความสะดวกเนาะให้กับผู้สูงอายุมีรถรางต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่มาสนุกนะครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับคุณผู้ชมครับ และในตอนนี้หลังจากที่อาคารเมื่อสักครู่เนาะที่เราลงไปดูกันแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนต่างๆที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่อย่างข้างๆนี่คืออะไรเอ่ย
ก็จะเป็นโบราณสถานปางสองพี่น้องนะครับผม
อ่าๆครับผม คือตามปกติแล้วเนี่ยก็มีสอง choice เนาะ ถ้าเกิดผู้สูงอายุสะดวกที่จะลงไปที่จะไปดูเองเนี่ยก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครอาจจะแบบเดินไม่คล่องเนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะ
ได้
ก็สามารถที่จะรับฟังคำบรรยายบนรถได้เลย
ครับ
ปกติอย่างที่บอกไปว่าพี่ที่ขับรถเนี่ยก็สามารถที่จะบรรยายได้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ อันนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้าง
ก็ในโซนนี้นะครับในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มโบราณสถานกลางเมืองขนาดใหญ่
อืมอืม
นะครับหลายๆคนเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นโซนของปราสาทราชวังแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือศาสนสถาน
อืม อ๋อครับ
นะครับที่สร้างเอาไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานั่นเองนะครับก็จะมีทั้งในส่วนของ
อาๆๆ
ศาสนสถานของศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนสถานของศาสนาฮินดูนั่นเอง
อ๋อ สองศาสนาแต่อยู่ในบริเวณ
เดียวกัน
เดียวกันอ๋อ
ใช่
ครับผม อันนี้ก็คือแสดงว่าเป็น เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อของคนสมัยก่อนของที่ศรีเทพเนี่ยเนาะว่าเขามีสอง สองด้าน สองศาสนา
ก็มีสองศาสนาหลักถ้าศาสนาหลักๆนะครับหรือว่าที่เราไปดูรับชมในส่วนของหลุมขุดค้นทางโบราณคดีเนี่ยนั่นก็จะเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับผู้คนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ของบริเวณแถวนี้นะครับเขาก็จะมีศาสนาของเขาเลย
อา ครับๆ อืมๆ ครับ อืม
ที่เราเรียกว่าการนับถือธรรมชาตินับถือผีบรรพชนอะไรแบบนั้น
อันนี้ ครับ อา ครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย
นะครับ จากหลังนี้ก็จะเป็นปรางสีเทพ
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทวาลัยเนื่องในศาสนาฮินดู
อาฮินดู
นะครับลัทธิไสยวนิกาย
อืม
นะครับก็คือนับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุดนั่นเอง
ครับผม อา ครับผม อะ อันนี้ก็เป็นบริเวณเนาะที่รถรางพามานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหลังจากนี้ไปเนี่ยก็คือไปด้านหน้าแล้วที่เราขึ้นกันตอนแรกเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ภายในนี้ก็คืออาคารจัดแสดงเนาะที่รวบรวมการให้ความรู้ด้วยนะครับเป็นอาคารแรกๆที่เรานั่งรถรางแล้วก็ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ซึ่งอยู่ด้านล่างไม่ต้องขึ้นบันไดนะผู้สูงอายุสะดวกนะเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้เป็นการจัดแสดงแผนที่ใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้ที่เรานั่งรถรางกันเนี่ยเราไปบริเวณไหนยังไงฮะ
ใช่ ก็ตอนนี้เรากำลังอยู่บริเวณด้านมุมทิศตะวันออกเฉียงเหนือของพื้นที่ทรงกลมนะครับ
อ่าอ่าครับ ครับผม
ที่เราเรียกว่าเมืองในนะครับก็จะมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ
อ่า
หนึ่งพันสามร้อย ไร่นะครับตอนนี้เราเรากำลังอยู่ตรงด้านนี้นะครับแล้วก็เราก็นั่งรถรางเข้าเข้ามานะครับ
ครับ ครับ อ่า
ผ่านจุดที่เป็นกลุ่มศาสนสถานกลางเมืองขนาดใหญ่
อ่าอ่าครับ
นะครับปรางสีเทพปรางสองพี่น้องเขาคลังในแล้วก็หลุมขุดค้นของเราก็คือจะอยู่ทางตรงบริเวณกลางๆค่อนไปทางด้านทิศตะวันตกนั่นเอง
ครับ อืมอืม อ่าครับผมอันนี้คือจุดที่เรานั่งรถผ่านมาเมื่อสักครู่นี้
นะครับ ใช่นั่งรถรางเข้าบริการ
ในห้องนี้จะให้ความรู้อะไรบ้างอะครับ
ก็จะเป็นจุดแรกที่เราจะรู้จักเมืองโบราณของเรากันก่อน
ครับผม
นะครับก่อนที่เราจะนั่งรถรางกันเข้าไปอะไรอย่างนี้ก็ส่วนตัวก็อยากจะแนะนำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามารับชมในส่วนห้องนี้กันก่อนก่อนที่จะขึ้นรถรางอะไรอย่างนี้ครับครับ
อืมอืม ครับ อ่า ครับผมแล้วก็จะเห็นได้เห็นภาพจำลองต่างๆด้วยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอย่างไรแผนที่เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่ก็มีแสดงในเมืองเมืองนอกใช่ไหมฮะ
จะจะเป็นบริเวณอีกพื้นที่หนึ่งนะครับของเมืองโบราณศรีเทพที่เขาแบ่ง
อ่าอ่า ครับครับ
มีการแบ่งพื้นที่เนี่ยออกเป็นสอง สองส่วนด้วยกันนี่
อ่าครับแล้วอันนี้ที่เป็นรูปปั้นที่จำลองมาอันนี้ครับคือรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยบ้างฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
จะจะเป็นประติมากรรม พระสุริยเทพนะครับที่เป็น
ครับผม
เทพองค์หนึ่งในศาสนาฮินดู
อืม
นะครับซึ่งเมืองโบราณศรีเทพเนี่ยเรามีการค้นพบประติมากรรม พระสุริยเทพเนี่ยค่อนข้างเยอะเยอะมากๆจนเราเชื่อว่าเมืองโบราณศรีเทพเนี่ยน่าจะมีลัทธิ
ครับ อ๋อ
ที่นับถือพระสุริยะ
อืมอืมครับ
เลยภายในเมืองโบราณแห่งนี้
อ๋อคือภายในเนี้ยเราขุดค้นพบอันเนี้ยเยอะมากแต่คือตอนที่เราเข้าไปดูข้างในเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้เห็นแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราขุดค้นได้เนี่ยเราต้องเอามาเก็บไว้ยังไงบ้างฮะ
นะครับ ใช่ถ้าเป็นของนะครับหรือว่าเป็น ของที่มีคุณค่ามากๆเนี่ยแล้วก็
ครับ
เราจะส่งไปให้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่เขามีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลรักษาแล้วก็จัดแสดงโบราณวัตถุที่มีคุณค่าเหล่านี้
อืมอืม อืม อ่ะ
นะครับ
ครับผมแสดงว่าเราค้นพบเยอะมาก
เยอะมากๆครับสำหรับ
ใช่ไหมครับ ประมาณสักเท่าไหร่ยังไง
นับไปนับมาอาจจะถึง เจ็ดถึงแปด องค์ได้ครับผม
อ่าอ่าอ่าครับผมอ่ะและนี่เลยนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้คือไฮไลท์นะฮะของที่ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ยนะครับก็คือบริเวณเขาคลังนอกนั่นเองนะฮะเขาคลังนอกมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
เขาข้างนอกเป็นโบราณสถานนะครับที่ตั้งอยู่นอกคูน้ำคันดินของเมืองโบราณศรีเทพนะครับจะไม่ได้อยู่ภายในขอบเขตของคูน้ำคันดินของเมืองในแล้วก็เมืองนอกนะครับแต่ว่าจะอยู่ด้านนอกนะครับขึ้นออกไปทางทิศเหนือประมาณ
ครับ อ่า
สองถึงสาม กิโลเมตรนั่นเองนะครับ
ครับผม
ก็ จริงๆแล้วเนี่ย โบราณสถานหลังนี้นะครับอยู่ในความรู้จักของวงการโบราณคดีนะครับตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแล้ว
อืมอืม
นะครับแต่ว่าเพิ่งไม่ได้มามีการขุดค้นทางโบราณคดีเนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดหรือปีสองพันแปดนี่เองนะครับ
อ่า เพราะอะไรครับทำไมเขาข้างนอกเนี่ยถ้าเกิดตามแผนที่แล้วตามที่เรามาท่องเที่ยวกันรถรางผ่านไปเนี่ยเขาถึงไปอยู่ไกลจากส่วนนี้เลยอะครับ
เพราะว่าเป็นการจัดวางนะครับเป็นการจัดวาง อย่างมีการวางแผนไว้แล้ว
อืมอืมอืม
หนึ่งก็คือว่าเขาข้างนอกนะครับเป็นโบราณสถานที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับเส้น
อืม
ขนาดนะครับ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ เมตร
ครับผม
นะครับแต่ว่าด้วยตัวที่เรามาดูตรงแผนที่ตรงด้านนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเขาคังเขาโบราณสถานเขาข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ในส่วนของ อาคารประธานอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันก็จะมี
ครับ
เจดีย์ขนาดย่อย
ครับผม
นะครับที่กระจายอยู่ นะครับไปตามทุกทิศเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้สเปซเนี่ยค่อนข้างมาก
อ๋อ ครับ และปัจจุบันเจดีย์แบบเนี้ยยังมีการขุดค้นเจอบ้างไหมฮะ
นะครับ เจอเจอครับแล้วก็ยังใช่แล้วก็แล้วก็ยังมีการขุดค้นขุดแต่งนะครับในส่วนของ
อ๋อยังเจอกระจายกันอยู่เลยอืม
ศาสนสถานขนาดเล็กๆนะครับที่กระจายไปเทกระจายไปทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยอยู่เลยนะครับ
ครับ และจากการศึกษาค้นคว้าเนี่ยครับสิ่งเนี้ย คนสมัยก่อนเขาไปทำอะไร
ก็ไว้เป็นสถานที่ไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของศาสนาพุทธนิกายมหายานนั่นเองนะครับผม
อืม อืมอืม ครับผม และคืออย่างผู้สูงอายุครับที่มาเที่ยวเนาะรถรางไม่ได้มีไปถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แต่สามารถขับรถไปดูได้
ไปดูได้
อ่าไปดูได้
นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อ๋อมันก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับขับรถส่วนตัวเนี่ยที่มากันเนี่ยนะครับสามารถไปดูความยิ่งใหญ่ได้เพราะว่าหลายคนบอกว่าเหมือนพีระมิดเมืองไทยความยิ่งใหญ่นะครับอันนี้เลยนะฮะ
นะครับ ใช่ใช่ขนาดใหญ่มากๆนะครับ
อืมครับผมก็จะมีตอนนี้ก็คือมีการขุดค้นในส่วนของเจดีย์ที่ประกอบไปอีกตลอดพัฒนาไปอีก
ใช่ครับมันจะมีเจดีย์ขนาดเล็กเนี่ย
อืมอืม
กระจายอีกมากเลยนะครับ
อ๋อ ครับผมอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับสำหรับใครที่มาท่องเที่ยวกันที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับที่แห่งนี้ครับรวมถึงที่เรานั่งรถรางเนี่ยอ่ารถรางมีให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
รถรางนะครับก็จะบริการให้บริการเอ่อเวลาในเวลาประมาณ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
ครับ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
ครับสี่โมงเย็นอ่ะสี่โมงเย็น
อ่าครับผมก็มาท่องเที่ยวกันได้ถ้าเกิดมาเป็นกรุ๊ปอย่างเมื่อสักครู่นี้นะที่เราไปสัมภาษณ์กับอ่าที่มาจากจังหวัดเชียงรายเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เขาสามารถมีคำแนะนำไหมครับว่าถ้าเกิดมาเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆเนี่ยต้องมาจองไว้ก่อนหรือติดต่ออะไรยังไงก่อนไหม
อ๋อถ้า กรุ๊ปอะครับกรุ๊ปถ้าท่านใดนะครับที่ต้องการอยากที่จะมีในส่วนของ
ครับ
ผู้บรรยายนะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้กับทางสำนักงานนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ส่งอีเมล
อืม
นะครับเพื่อเป็นการยืนยันนะครับอีเมลไปที่สีเทพปาร์ค
อ่า
แอท ยาฮู ดอท คอม
ครับผม
นะครับ
ก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับในการติดต่อนะฮะก็เท่าที่เราเห็นทั้งรายการเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุที่มาท่องเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ยสะดวกสบายมากนะครับได้รับความรู้แน่ๆแล้วก็มีรถรางนะครับที่เหมาะสมนะฮะขึ้นได้สะดวกมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณนิกเป็นอย่างมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดนะครับของรายการ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ